กฤษณ์ อิ่มแสงครับ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย ดูแลบริษัท flagship ของกลุ่มปตท.ที่ดูแลทางด้านผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมจนถึงผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี ในวันว่างหลังจากภารกิจงานที่แสนหนักนะครับ ผมเป็นคนมีกิจกรรมที่ชอบใช้ชีวิตในธรรมชาติดังนั้นกิจกรรมหนึ่งที่มาลดความหนักหน่วงนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือ การเข้าถึงธรรมชาติด้วยการเดินป่านะครับ ผมมาเดินป่าเป็นประจำในช่วงเวลาที่มีเวลาว่าง ผมดูแลรับผิดชอบ บริษัทในกลุ่มปตท.ที่เป็น บริษัท ใช้คำว่าบริษัท flagship แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็น listed company เนี่ยอยู่ 4 บริษัท ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดูแล ในการเอาผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมปิโตรเคมีเนี่ยลงมาสู่ผู้บริโภคนะครับ หน้าที่หลักก็คือมีหน้าที่รักษาสมดุลนะครับ รักษา synergy การทำงานร่วมระหว่างบริษัท flagship ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ ทั้ง 4 บริษัทเนี่ยนะครับให้ทำงานสอดประสานสร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุดให้กับ stakeholder นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดูแลอยู่ก็เป็นงานทางด้านการรักษาความมั่นคงทางด้านพลังงานนะครับ ในกิจกรรมในการจัดหาพลังงานนะครับเข้ามาใช้งานในประเทศ รวมทั้ง balance นะครับรักษาสมดุลให้ demand กับ supply เนี่ยมันพอดีกัน ถ้าในสภาวะการปกตินะครับ ประเทศเราเนี่ยค่อนข้างสมดุล แต่ในภาวะการที่ตอนนี้ทุกคนคงทราบนะครับว่าเราอยู่ในช่วงของ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้านะครับ สงครามที่เราจะต้องต่อสู้กับโรคระบาด โดยเฉพาะโควิด -19 ในกระบวนการบริหารจัดการของกลุ่มปตท.เนี่ย วันนี้ที่กระทบมาก อาทิเช่น ใน กระบวนการผลิตของกลุ่มปตท.เนี่ยนะครับ 15% ต้องมีน้ำมันชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับเครื่องบินนะครับ ซึ่งอันนี้แทบจะเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากที่จะรักษาสมดุล โรงงานบางโรงอาจจะต้องหยุดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องหาวิธีการในการหันหน้าเข้ามาคุยกัน บริหารจัดการสร้าง alignment แล้วมีกระบวนการในการ พูดง่ายๆคือสร้างการมีส่วนร่วมสร้าง synergy ว่าจะทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันเหมาะสมกับ demand ซึ่งมันลดลงอย่างมากอย่างนี้เป็นต้นแล้วไม่กระทบกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น วันนี้เรามีกระบวนการในการหา วัตถุดิบร่วม นะครับนั่นหมายความว่าแหล่งน้ำมันดิบแหล่งน้ำมันสำเร็จรูป ตลาดเราทำงานร่วมกันหมดนะครับเพื่อจะทำให้ไม่เกิดภาวะ ที่มันไม่สมดุลของ Demand Supply อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง วันนี้เรามีโครงการที่เราจะดำเนินการกำหนดมาตรฐานของเครื่องจักรอุปกรณ์กระบวนการทำงานทั้งหมด จะทำอย่างไรถ้ามี spare part ตัวหนึ่ง ของโรงงานโรงงานหนึ่งมันเกิดเสียหาย เราสามารถดูได้จากระบบของเราว่าอ๋อมี spare part แบบนี้ชนิดเดียวกันนี้อยู่ที่โรงงานอีกโรงงานหนึ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปจัดหา เราจะสามารถเอาอีกอันหนึ่งซึ่งมีอยู่ในสต็อกมาใช้งานได้แล้วมีการ ซื้อขายระหว่างกันนะครับให้ ถูกตามระเบียบตามระบบ governance ที่เราวางไว้เพราะณวันนี้ก็จะลดต้นทุนไปได้เป็น 10% ถึง 15% แน่นอนการมีส่วนร่วม การเห็นประโยชน์ร่วมจากทุก ฝ่ายใน value chain เนี่ยทุกคนต้องเห็นเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ผมที่จะต้องสร้างให้ทุกคนเห็นเหมือนกันแล้วยอมรับแล้ว พยายามทำให้สิ่งที่เราวางเป้าหมายร่วมกันเนี่ยมันเกิดนะครับแล้วก็มีกระบวนการในการวัด เป็นระยะ บอกได้ว่าสถานะตอนนี้เนี่ยเราเดินมาตามแผนงานเนี่ยเรามี progress เรามีความคืบหน้าเรามีความก้าวหน้าเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับแผนมีตัว KPI ชัดเจนในการวัดผล กิจกรรมที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าเครียดนะครับถือว่ามี ภารกิจที่ แบกหนักพอสมควรอยู่บนบ่าแน่นอนฮะก็ต้องหาวิธีที่มันเป็นสิ่งดั้งเดิมที่เราชอบและเรา รู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายนะครับนั่นก็คือการเข้าหาธรรมชาติก็คือ การเข้าถึงธรรมชาติด้วยการเดินป่านะครับพวกเราอาจจะ คุ้นเคยกับเขาใหญ่พวกเราอาจจะคุ้นเคยกับภูกระดึงส่วนใหญ่ผมจะเข้าป่าด้วยการเดินกับเจ้าหน้าที่ที่เขาลาดตระเวนหรือ patrol นะครับเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะ ดูแลผู้บุกรุกนะผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าหรือผู้ที่เดินเข้ามาแสวงหาของป่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะมีการ patrol ซึ่งปัจจุบันนี้เทรนด์การที่ให้มี third party หรือบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไปร่วม patrol กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มมีเทรนด์แบบนี้มากขึ้น เขาต้องการสื่อสารให้กับคนภายนอกเนี่ยเข้าอกเข้าใจวิถีการทำงานของพวกเขา ว่าในการดูแลพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ป่าเนี่ยทำงานกันยังไง พอพูดถึงป่าบางคนอาจจะ รู้สึกกลัวเอ๊ะเราจะไปเจอแมลงเราจะไปเจอทากเราจะไปเจอสัตว์ป่าสัตว์มีพิษนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือเราจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งให้มีความรู้สึกกลมกลืนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมักจะใช้มากในการทำงานต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มปตท.เป็นบริษัทมหาชนวันนี้เราร่วมหัวจมท้ายพาองค์กรมาถึงวันนี้ได้ทุกคนต้อง contribute ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอันนี้คือสิ่งที่กลุ่มปตท.พยายามสร้างให้เกิดขึ้นกับพนักงานในกลุ่ม ความสุข ของผม จะไม่ได้อยู่ที่ผลสำเร็จ <laughs> ความสุขของผมจะอยู่ on the way ผม เชื่อว่าถ้าเป็นอะไรที่ไม่ได้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไอ้งานนี้เกิด ความสำเร็จนี้เกิด แต่คนที่อยู่บนกระบวนการวิถีในแต่ละวันฝนตกแดดออก <laughs> มีอารมณ์ของสิ่งแวดล้อมเข้ามาปะปนในแง่ของการทำงาน ได้ พูดคุยได้หา solution หรือหาทางแก้ไขปัญหาในระหว่างทาง อันนี้คือสิ่งที่มีความรู้สึกมันมีความสุข วันนี้เนี่ยเมื่อโลก มี concern นะครับเรื่องการใช้ฟอสซิลมากขึ้นแน่นอนครับตามเทรนด์ของโลกเราก็ต้องมีการปรับตัว วันนี้เราเริ่ม แสวงหาแหล่งพลังงานที่เป็น renewable นะครับเป็นแหล่งพลังงานทดแทน เป็นพลังงานชีวภาพนะครับเป็นพลังงานชีวมวลนะครับเข้ามาเพื่อจะทดแทน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเพื่อให้ กิจการนะครับเพื่อให้กลุ่มปตทเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับเราก็แสวงหา New S Curve ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ S Curve ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของ พี่น้องประชาชนนะครับก็เป็นหลาย ๆ เรื่องที่อยู่ใน pipeline อยู่ในแผนการทำงาน เพื่อจะสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีนะครับเราก็ในอนาคตเราจะมี นักวิจัย เราจะมีคนที่ทำงานทางด้านนวัตกรรมนะครับสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้กับประเทศนะครับเราจะมีเทคโนโลยีเป็นของเราเองนะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นความคาดหวัง ในแง่ของการทำงาน ในแง่ของการใช้ชีวิตเราทำงานเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราได้ออฟอยู่บ้านแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันหยุดไม่ได้มันไม่สามารถจะตัดขาดว่า ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราหยุด เราปิดสวิตช์จากซีกขวาทำซีกซ้ายอย่างเดียวไม่สามารถจะแยกแยะออกจากกันได้เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาในการทำงาน ของ คนหนึ่งคนเนี่ยผมมีความรู้สึกมันผสมผสานแต่ละคนก็คงมีวิถีต่างกันนะครับแต่ผมใช้ชีวิตแบบนี้นะฮะ แล้ววันที่เราพ้น วันที่เรา จบการทำงานเราเป็นลูกจ้างเรามีวันเกษียณอายุมีวันจบมันจบคือจบเพียงแต่ว่าเราต้อง ออฟ จากฝั่งซ้าย ทำฝั่งขวาเต็มตัวละนะครับจากเดิมที่ทำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหลักคิดนะครับ